เก็บตกต่างประเทศในวันนี้นะครับพาไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์แผ่นดินไหวในญี่ปุ่นติดตามได้กับคุณธนัชชาครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีรายงานแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นขนาด 7.4 แมกนิจูดค่ะซึ่งล่าสุดนะคะมีตัวเลขผู้บาดเจ็บอยู่ที่ 12 คนค่ะนอกจากนั้นนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังมีรายงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อเวลา 6 โมงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นระบุว่าสามารถวัดความรุนแรงแผ่นดินไหวได้ที่ 7.4 แมกนิจูดซึ่งจุดศูนย์กลางอยู่ลึก 25 กิโลเมตรนอกชายฝั่งจังหวัดฟุกุชิมะค่ะขณะที่สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐระบุนะคะว่าแผ่นดินไหวมีความรุนแรงขนาด 6.9 และมีจุดศูนย์กลางอยู่ลึก 11.3 กิโลเมตรนอกชายฝั่งฟุกุชิมะค่ะแผ่นดินไหวล่าสุดเป็น after shock จากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด 9 ในภูมิภาคโทโฮกุเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2554 ที่ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิยักษ์นะคะซัดถล่มชายฝั่งทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือว่าสูญหายรวมกว่า 18,500 คนค่ะและเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 3 เครื่องหลอมละลายในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะหมายเลข 1 ทำให้เกิดกัมมันตรังสีรั่วไหลแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งนั้นนะคะยังมีพลังให้เกิด after shock ระดับ 7 ได้ปีละครั้งต่อมาเลยค่ะ หลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะทางการญี่ปุ่นประกาศเตือนภัยว่าอาจเกิดคลื่นสึนามิสูง 3 เมตรและสั่งให้อพยพประชาชนขึ้นที่สูงแต่ว่าก็เกิดคลื่นสึนามิเพียง 1.4 เมตรเท่านั้นในจังหวัดมิยางิค่ะและคลื่น 90 เซนติเมตรที่ท่าเรือโซมะจังหวัดฟุกุชิมะและต่อมาก็มีการประกาศคำเตือนภัยสึนามิถูกยกเลิกนะคะรวมถึงคำแนะนำให้เฝ้าระวังและอยู่ห่างจากชายฝั่งก็ถูกยกเลิกด้วยเช่นกันค่ะโดยคลื่นสึนามิที่เกิดขึ้นทำให้น้ำในแม่น้ำหลายสายไหลย้อนกลับเช่นแม่น้ำซูนาโอชิเมืองทางาโจและที่แม่น้ำนาโตริเมืองเซนไดที่มีน้ำไหลย้อนกลับห่างจากปากแม่น้ำราว 300เมตร
です。沿岸部の多賀城市を流れる砂押川で水が遡っていく様子が確認できます。
สื่อท้องถิ่นรายงานเบื้องต้นนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
宮城県警察本部の午前9 時前に撮影した映像では、
12 คนจากแผ่นดินไหว ซึ่งรวมถึงผู้สูงอายุวัย 70 ปีเศษในฟุกุชิมะได้รับบาดเจ็บเพราะว่าตู้ล้มทับด้วยค่ะ
沿岸部の多賀城市を流れる砂押川で水が遡っていく様子が確認できます。
บริษัทโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์หรือว่าเทปโกเจ้าของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะได้เปิดเผยว่ามีคลื่นสูง 1 เมตรนะคะซัดเข้าชายฝั่งบริเวณโรงไฟฟ้าและทำให้ระบบหล่อเย็นของโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะหมายเลข 2 หยุดทำงานนาน 90 นาทีค่ะก่อนจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยยังไม่พบความเสียหายใดๆรวมทั้งไม่มีการรั่วไหลของกัมมันตรังสี นอกจากนั้นยังเกิดไฟไหม้ที่โรงงานปิโตรเคมีในเขตนิชิกิมาจิเมืองอิวากิจังหวัดฟุกุชิมะซึ่งสามารถดับเพลิงได้แล้วนะคะและรถไฟ
Prefecture says nuclear plant operator TEPCO reported that it observed a tsunami at 6:34 a.m.
ความเร็วสูงสายโทโฮคุชินคันเซ็นได้หยุดวิ่ง ชั่วคราวก่อนจะกลับมาให้บริการตามปกติ โดยยังมีรถไฟความเร็วสูง
Japan time. The prefecture office has no details of damage or the
บางสายหยุดวิ่งหรือว่าวิ่งล่าช้า ค่ะ
Of the wave yet.
รัฐบาลได้จัดตั้งคณะทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อติดตาม
Here is video of Fukushima Daiichi
สถานการณ์แผ่นดินไหวอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีสัญญาณอันตรายจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทุกแห่งในเขตพื้นที่ประสบภัยแต่อย่างใด
during the quake.
นอกจากนั้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังเกิดแผ่นดินไหว
Japan's meteorological agency said at Onahama Port.
ขนาด 5.4 นอกชายฝั่งของเกาะเหนือในนิวซีแลนด์วันนี้ค่ะ แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหาย
The meteorological agency says it observed.
ใดๆ ก่อนหน้านี้เพียง1สัปดาห์ก็เพิ่งเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.8 ที่เกาะใต้ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 คน และมี aftershock ตามมามากกว่า 4,000 ครั้งค่ะ